ราชทัณฑ์เล็งให้ทักษิณสอนภาษาอังกฤษผู้ต้องขังในเรือนจำ ความคืบหน้าในการดูแลคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในเรือนจำล่าสุดอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินได้ออกมาให้ความเห็นกับผู้สื่อข่าวนะคะโดยบอกว่าเนื่องจากปัญหาเรื่องสุขภาพและก็สูงอายุด้วยนะคะทำให้มีการพิจารณาค่ะว่าจะให้คุณทักษิณนั้นไปสอนภาษาอังกฤษบรรดาผู้ต้องขังแทนการทำงานหนักเช่นการลอกท่อนะคะส่วนช่วงเวลานั้นก็จะพิจารณาความเหมาะสมต่อไปค่ะสำหรับการพักโทษนะคะสำหรับคนที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีนั้นโดยหลักการแล้วจะต้องติดคุกมาประมาณ หนึ่งในสาม หรือว่า หก เดือนก่อนนะคะจึงจะมีการพิจารณาในเรื่องนี้ค่ะส่วนเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษนั้นก็เป็นสิทธิของแต่ละคนค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมีการแยกแดนผู้ต้องขังในส่วนของคุณทักษิณเพื่อป้องกันปัญหาการเมืองภายในเรือนจำค่ะผบตอยืนยันว่าได้มอบนโยบายในภาพรวมให้กับกองทัพทุกเหล่าเตรียมพร้อมอยู่เสมอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อาจจะทำให้ไทยจำเป็นต้องใช้มาตรการตอบโต้โดยเน้นย้ำว่ากองทัพมีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อสั่งการและพร้อมเสมอส่วนปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้วโดยเฉพาะนั้นที่ประชุมผบ.เหล่าทัพไม่ได้เจาะจงหรือหารือในรายละเอียดในเรื่องนี้ถึงแผนปฏิบัติการเฉพาะจุดแต่ได้มีการหารือในภาพรวมของสถานการณ์ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเป็นอำนาจและความรับผิดชอบของหน่วยงานในพื้นที่โดยตรง พิธาเตือนใช้จริยธรรมเป็นเครื่องมือทำลายทางการเมืองหวั่นทำลายประชาธิปไตยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาตั้งคำถามอย่างรุนแรงต่อการใช้จริยธรรมในฐานะเครื่องมือทางการเมืองเพื่อประหัตประหารหรือทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองพร้อมเตือนว่าหากไม่มีการถ่วงดุลจะส่งผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยแม้จริยธรรมจะเป็นเรื่องดีแต่การนำมาใช้ในลักษณะดังกล่าวถือเป็นการทำลายทางการเมืองและพยายามที่จะทำลายความเชื่อมั่นของพรรคประชาชนสำหรับความคืบหน้าคดี สี่สิบสี่ สส ในการเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นายพิธาคาดว่าคดีดังกล่าวจะพิจารณาแล้วเสร็จในช่วงของเดือนพฤศจิกายน พร้อมแสดงความกังวลว่าอาจจะมีการชี้มูลความผิดในช่วงจังหวะของการยุบสภา ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อการเตรียมเลือกตั้งของพรรคประชาชน พร้อมให้กำลังใจนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนให้ยึดมั่นในอุดมการณ์พร้อมมีประชาชนอีกจำนวนมากที่พร้อมจะสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง